ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่อง slowride rider <laughs> แต่ว่าวันนี้มีทริปอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะไปกางเต็นท์ริมทะเล ที่อุทยานแห่งชาติหาดวนกรนะครับ แต่วันนี้มันจะแตกต่างจากทริปอื่นๆ อยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ วันนี้ผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ ผมมีคนซ้อนไปด้วย แล้วเข้ากล้องหน่อย เอ๊ะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ <laughs> โอเคฮะ ตอนนี้ผมอยู่ถนนพระรามที่สองนะครับ เพิ่งออกมาจากที่พักได้ประมาณห้านาทีนะ เออ ก็เดี๋ยวจะขี่ออกไปแบบแถวๆสมุทรสงครามก่อน แล้วก็จะเดี๋ยวจะเติมน้ำมันถังแรกนะครับ ตอนนี้รถเยอะนะ ยังไม่อยากจอดเพิ่งออกมาด้วย โอเคครับ ฝากติดตามด้วย ลุยตอนนี้เรามาอยู่บนถนนเพชรเกษมแล้วนะครับ อยู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะ ออกมาจากเส้นพระรามสองเรียบร้อยแล้ว พอออกมารถโล่งๆแล้วก็ <laughs> หิวข้าว <laughs> กินอะไรดี หิวข้าวจังเลย โอเคครับ เมื่อกี้คุยกับคนซ้อนแล้วนะ คนซ้อนบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วผมก็เห็นป้ายร้านชื่อว่าร้านตาโตนะ มีเนี่ยข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวทอดมันอีกหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราแวะกินร้านนี้นะ อร่อยไหมไม่รู้ เดี๋ยวไปลองดูกันไม่เคยกิน ครับหาข้าวกินกันดีกว่า นี่ คนซ้อนเดินนำไปละ <laughs> ไปจ้า สั่งข้าว อาการมันเป็นยังไง
อุ้ยหนูไม่ออกกล้อง
<laughs> ไม่ทันแล้ว บ่นร้อนแต่วันนี้ไม่มีแดด โอเคเดี๋ยวสั่งข้าวก่อน เจอกัน ปัง โอเคครับ สั่งข้าวมาแล้วเรียบร้อย หลายอย่างมากเดี๋ยวให้ดู นี่ของผมมี กะเพราไก่กับพะแนง แล้วก็ทอดมันปลาเขาบอกของขึ้นชื่อนะอันนี้ก็เลยลองสั่งมา อันนี้ คนซ้อนอยากกินน้ำพริก <laughs> แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวฮะ ผักนี่ของฟรีนะ บริการตัวเอง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ขำอะไรวะ งง อ้าวชิมแล้วอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อร่อยไหม ธรรมดามันพูดมากกว่านี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวกินก่อน
อันนี้ยังหนูอ่ะ ไม่หนูเป็นอย่างเงี้ย แล้วพี่เห็นหนูปะ
เฮ้
เห็นด้วยเหรอหนูเห็นตัวเองวะ
หนูดูเห็นไหมล่ะ อันนี้
ทุกคน
อันนี้ลงคลิปนะ
ไอ้ยจริงๆไม่เอา
อ่ะอันนี้ถ่ายอยู่นะ
ไม่เอาพี่กระโดดบอก
<laughs>
หนูอ่ะ บอกบอก
อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้ขม <laughs> ไปพร้อมแล้วยัง คุยกับใครวะเนี่ย ไปเดินทางกันต่อ โอเคครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้ หมดไปแค่สองร้อยบาทเอง สัมภาษณ์คนซ้อนหนะครับคนซ้อนอยู่ไหนเนี่ย เข้ากล้องหน่อยดิ <laughs> เมื่อกี้อร่อยไหม อร่อยมากเหรอ <laughs> อันนี้พูดจริงพูดเล่น <laughs> <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว อีก <laughs> เสียง อีกห้าสิบสี่กิโลนะครับถึงสะพานปลา มาเราเดินทางกันต่อนะ อิ่มแล้วก็ง่วงว่ะ <laughs> ลุย ถึงแล้ว สะพานเหล็ก ภูชักสะพานยก
ปั๊มสีม่วงเขาบอกปั๊มสีม่วง
ปั๊มสีม่วง ตรงกลางอะเหรอ คนซ้อน
ศาลาปั๊ม
ปฉี่ หาห้องน้ำเข้า <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วสิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งแล้ว ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง รอคนซ้อนเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ร้อนมากเลยตอนนี้กำลังจะสิบเอ็ดโมง
ไปหาน้ำกินได้ปะ
ได้ นี่ ของสด <laughs> ซื้อ กุ้งมาโลแล้วก็ กุ้งทะเลครึ่งโล หมึกอีกครึ่งโล หมดไหม <laughs> ซ้อนกินน้ำ โอเค เดี๋ยว เซ็ตของ แล้วก็ออกเดินทางต่อครับ ไป และนี่คือ ชายหาดชะอำนะครับทุกคน เฮ้ยไม่ได้มานานแล้วทำไมรู้สึก สะอาดสะอ้านขึ้น หรือว่าเขามีมาตรการอะไรใหม่หรือเปล่า ทุกคนรู้ไหม มันรู้สึกแบบ เออเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจัง โอ้ย สวยงาม ฮึบ ตอนนี้ผมแวะซื้อของเสร็จหมดแล้วนะ เมื่อกี้คือเพิ่งออกจากแมคโครมานะครับ แมคโครประจวบ แล้วก็จากแมคโครประจวบเนี่ยไปจนถึงหาดวนกรเนี่ย เป็นระยะทางประมาณยี่สิบแปดกิโลนะครับเพื่อนๆ ติดไฟแดงอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน โย เย้ ถึงแล้วทุกคน อ่า หกสิบบาทเดี๋ยวค่ากางเต็นท์ไปจ่ายข้างใน โอเค เสร็จเรียบร้อย เออถึงสักที <laughs> แล้วแอคหน่อยแล้ว <laughs> เข้ามาแล้วลมเย็นดีมากเลยทุกคน นี่ ตีว่าผมออกจากที่พักประมาณ แปดโมงนะ ตอนนี้คือ สิบ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองกว่า โอ้โห หกชั่วโมงเลยวะ <laughs> ไม่เคยขี่นานขนาดนี้นะ ระยะทางแค่สามร้อยกิโล <laughs> อ่า พาคนซ้อนมาเปิดประสบการณ์ครับ ไปครับลุยกันต่อ ถึงแล้วเย้ หาดวนกร นี่ มีจุดเช็คอินด้วยนะ ไป โอ้มีคนกางเต็นท์นะครับ วันนี้มาวันธรรมดานะ วันพฤหัสนะครับ เออคนน้อยดี จอดไหนได้บ้าง จอดนี่แล้วกันนะ ขออนุญาตเอาท้ายเข้า จะได้ออกง่ายๆโอเคครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไป จ่ายค่ากางเต็นท์ก่อน เจอกัน มาแล้วครับ <laughs>
อุ้ยเดินช้า
อ้าว รองเท้าเอารองเท้าไหม
ๆไม่เอา
มันเจ็บดิ เมื่อกี้คนซ้อนเขาแอบไปเดิน คนเดียวแล้ว ส่วนเรายังทำอะไรไม่เสร็จเลย นี่ทุกคน ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้มีแมงวันว่ะ มีคนกำลังจะกินกุ้งแช่ กุ้งแช่ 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 กุ้งแช่
พอแล้ว
อ่ะ ไม่ออกกล้องใช่ไหม
ไม่ออก
อันนี้คือชาบูน้ำดำ แล้วก็เนื้อ โอ้ยแมงวัน เผ็ดนะ เมื่อกี้กินลูกโดดไป เผ็ดจี๊บหาย โอเค ขออนุญาต สวาปามก่อนนะจ๊ะ เจอกัน นี่ครับทุกคน เกลี้ยง เกลี้ยงเลย แต่ว่าเหลืออันนี้นะ ไม่ไหวละ แต่พวกกุ้งพวกอะไร กินหมดแล้ว แล้วเดี๋ยว จะขนของไปทิ้งนะครับ แล้วก็จะพักผ่อนนะ โอเคครับ น่าจะเจอกันวันพรุ่งนี้เลย See you ปัง โย ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาเช่าจักรยานนะ จะปั่น อุ้ยแมงมุม ค่าบริการจักรยานก็คือเขาคิดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละห้าสิบ แล้วก็ เส้นทางเนี่ย ประมาณสามกิโลนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ แต่ว่าเขาบอกชั่วโมงหนึ่งก็อยู่ นี่เราจะ ปั่นเส้นตรงนี้ เขาบอกเส้นนี้ พุ่งเข้าไปในป่า แล้วก็วน วนมาออก อ่า ริมทะเล เป็นวงกลมนะ ไม่ได้ปั่นแบบเส้นเดิม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันเป็นยังไง ลุย มาแล้วครับ ตอนนี้ อยู่ คาเฟ่ของอุทยานนะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่โมงครึ่ง ไปจ้า แถวนี้คือห้ามกางเต็นท์นะเพื่อนๆ ไป นู่นก็มี
อ่ะโอเคแล้วพี่ถ่ายอันนี้ พี่เหนื่อยมากเลย เอา เสยเย็น อะไร
เอามือออกดิ ออกเลย โดนอะไรมาครับ โดนอะไรมาครับ
ไม่หายหนู
อยู่เฉยๆ ไปโดนแตนต่อย โคตรต่อยคนเรา โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางออกจากหาดวนกรนะ เมื่อกี้ตอนแพ็คของมี ฝนปล่อยๆลงมาด้วย ก็ เย็นดี แต่ตอนนี้คนซ้อน เอ่อ โดนแตนต่อยแล้วก็ไปขอ ไปขออะไรนะ ยาหม่องใช่ไหมเธอ เอ่อ ไปขอยาหม่องที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วเขาก็ให้แก้แพ้มาด้วย เออ ความซวยของคน <laughs> เอานะ เดี๋ยวก็หายนะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปก็คือเราจะไป พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอนะครับ อีก ยี่สิบเก้า กิโลจากนี่ ใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ตาม จี พี เอส โอเคครับ ไปลุยกันต่อ โกโก้ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน เข้าไปที่ จุดซื้อตั๋วนะ แต่ว่าคนซ้อนไปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวรอคนซ้อนออกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปข้างในกัน โอเคครับ เข้ามาแล้ว ค่าเข้านะ ผู้ใหญ่ คนละห้าสิบบาท <laughs> ไป เดินเข้ากันดีกว่า ลุย ชุบ
ว้าวว้าว อุ้ย
ตกใจหมด
มีนักดำน้ำด้วยตรงเนี้ย
เราถามเฮ้ยใช่ด้วย มีน้ำพี่น้ำมีน้ำน้ำน้ำด้วย
อุ้ยตกใจ <laughs> เขามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อ๋อเขาวางพ่อ
ปลาอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โอ้ ปลาฉลามอะไร
เฮ้ย ดูดิ อย่างนี้เขาเรียกอะไร
ปลาทู
ใช่เหรอ
มา
เหรอลูก ปลาทูเหรอครับ ใช่ค่ะ
อะไรมันก็
เดี๋ยวไปเลยลูก
คือปีน
เขาวางท่อเหมือนจะ
โอเคครับทุกคน เราก็ เที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วครับ ไม่ไม่ได้เที่ยวไหนต่อแล้ว ว่าจะปิดคลิปนะตรงนี้เลย กับ เจ้า V-Strom และคนซ้อน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวทริปหน้าไม่รู้จะไปไหนนะ ยังไม่ได้คิด ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย เจอกันทริปหน้า See you.